บ้านหลังนี้ดียังไงครับอาจารย์ สิ่งสำคัญเลยเวลาการดูฮวงจุ้ยครับอาจารย์ เราต้องดูจากอะไรครับอาจารย์
ต้องดูทุกๆตำแหน่งแต่มันมีตำแหน่งที่สำคัญที่สุดอยู่ 2-3 ตำแหน่งคือ 1 ภาษาฮวงจุ้ยเขาเรียกแซคีคือก่อเกิดลองออกเสียงที่แซคี
คือมันแทรกขี้ครับ
โอ้ ที่หน้าบ้านเจแปนอะไรเห็นอะไรก่อนเวลาเข้าไป
เห็นอะไรก่อน เห็นรปภ.ก่อนเลย โอเคผมขอโทษอาจารย์
ไม่ผมที่โมโหนี่คือบ้านคุณไม่มีรปภไง โมโหไง
เราเข้าบ้านดีกว่าอาจารย์
คือจริงๆบริเวณข้างหน้าบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะมันเป็นปราการด่านแรกที่จะเข้าสู่หน้าบ้าน
ใช่ ถ้าสมมุติโถงดีโถงกว้างนี่คือก็จะรับพลังงานแบบเต็มๆ
ถูกรับโชคลาภเต็มๆโชคลาภก็จะเข้าบ้านได้เต็มๆ
พอผมเข้ามาเสร็จปุ๊บนี่ผมรับรู้ได้เลยว่าบ้านหลังนี้คืออยู่แล้วดีอยู่แล้วเย็น
พลังงานดี
นี่ฮะมีแอร์มีพัดลมฮะอยู่แล้วเย็นแน่ๆฮะ
ซึ่งน้ำเตาไฟเนี่ยวางเป็นตัว L อันเนี้ย
ทำไมต้องเป็นตัว L ครับอาจารย์
เพราะว่าน้ำกับไฟมันปะทะกัน
ห้ามอยู่ติดกัน
เคยฟังเพลงพี่เบิร์ดไหมตัวนั่นแหละ
ลิ้นกับฟันเจอกันเมื่อไรก็เรื่องใหญ่น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี
ผมนั่งกินผัดกะเพราอยู่
ครับ
เจแปนเข้าห้องน้ำ
โอ้โหกำลังตดเลย
กำลังใส่เต็มที่เลยเปิดประตูออกมา นี่ถ้าจะตกขนาดนี้ขี้เลยเหอะ